เป็นหยังเราคือต้องเอาดอกไม้มาถวายศาลทุกมื้อนำ
เอาเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้อยู่ได้ลูก
เรือนก็บ่แม่นเรือนข้อยยังต้องเอาดอกไม้มาถวายอยู่ติ
อย่าว่าจั่งซั้นเด้ลูกเพิ่นสิเครียด
ไปเมือเถอะยาย ข้อยเมื่อยข้อยร้อน คันไข้
ก็บ่มีหยังนี่
ไอ้ ไอ้
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูเป็นไผ อยากเจอกูหลายแม่นบ่ มื้อนี้กูให้มึงพอแล้ว
โอ้ยปู่เอ้ยอย่าให้ร้านข่อยเป็นจังไดเด้อ ไอ้ไม่ได้ได้จังใดอีหรอนพาไปโรงพยาบาลแล้วบ่แม่นบ่ไปสิพาเมื่อ
เอ้า เอ้ารัด รัดอยู่เฮือนบ่ อีรัด อีรัด เอาบ่แม่นตายละติ เอ้า
โอ้ยอีเหี้ยนะนี้
มึงเฮ็ดอีหยังอยู่
คนเฟซอียิม
กูละมาหาได้ข่าวว่าหลานมึงเป็นจั่งใดก่อ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ก็เป็นคน
ตอบแบบกวนตีนตัวนี้ บ่แม่นแหมกูคือได้ยินข่าวว่าหลานมึงไปลบหลู่ศาลอั่นผีตาแหกแม่นอยู่บ่
ภาษาหยัง
แม่นอยู่บ่
ภาษาหยังก็อยากฮู้เนี่ยตรงนี้อยากฮู้ว่าเขาจะเป็นคนภาษาหยัง
แม่นอยู่บ่
แม่น
เป็นตาย้านแท้ เอาแล้วตอนนี้มันเป็นจั่งใดแล้ว
อุ้ยยายอันนี้นุ่มใหญ่นะ
กูมีหม้องหนึ่งแหม สิให้ไปให้เพิ่นซอยหลานมึง ซอยได้อยู่เดะ แต่มันอยู่ในป่าดงดิบพู้น ป่าเลิกอยู่เดะมึงเป็นตาย้านมึงสิไปนำกูบ่ สิไปนำกูบ่
ไปหยังนะ
ไปให้ปู่เพิ่นซอยหลาน
ไปเถอะฉันอยากให้ร้านฉันเศร้าไว
เออได้ แต่เบิ่งพักๆนี่ มันคือมันเหมือนมันสภาพมันคือจั่งรถที่เสียบกุญแจคาไว้เลย
ๆเหมือนปลาบางกว่าปะ
เออไผไปไผส่วนไปไสก็ไป มึงอย่าให้ผู้ชายส่วนเด้อกะสันหลานมึงแล้วเลย
เออร้านข่อย
เอาล่ะมึงไป
ว่าอย่างกัน
โอ๊ย ตายแล้วตื่น นี่บ่หลานมึงน่ะนะ
ใช่
มันสิเป็นทุกวันศีลติ
วันศิลแม่นมันจะเป็นทุกวันศิล
เออแล้วมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินกับอิหยังล่ะ
ก่อยผ่าอนามัย พอดีว่าเพื่อน เพื่อนเขาเจ้าเห็น มีเมนูใหม่ก่อยผ่าอนามัยอีนี่มันกินก็เลยก่อยให้กิน
แต่ว่าเขาบอกว่าผีแบบนี้หันไปลบหลู่แล้วนี่ หันอยากให้มันเศร้านี่ต้องตัดสิ้นส่วนของร่างกายเฮานี่ให้มันเด้ มึงเชื่อบ่
ปลาสินส่วน
แม่น
ข่อยมีเล็บอยู่เล็บนึงเนี่ย
บ่แม่นตัดเล็บ เออไปเดี๋ยวกูพาไป
โอ้ยกูตรวจเบิ่งกล้องวงจรปิดสักหน่อยกันนะ
เอาบักแจกเลยก็แล้ว มาเอาอีอันนั้นอยู่ จะแม่นอยู่จะแม่นยาก อันที่นึงกับว่าเอา ผัวพูดดีๆเนาะมาไปเอาผู้สาวมาเป็นผัวอีอันนี้
โอ้ยอย่าว่ากันกันนะ
อ้าวมาหอดหมอง โอ้ยขอให้ร้านผู้ค้านี่ ปลอดภัยเด้อ <laughs> ต้นเขากระสูงใหญ่อีหลีเนาะ มามามาเข้ามาเร็วๆ เขียงมาเลย อ่ะ เฮาต้องตัดสินส่วนให้มันเด้ผู้ใดหรือสิเป็นคนตัดสินส่วนล่ะบัดนี้น่ะ มันมาถ่าอยู่
นี่ได้แล้วอะ
อยู่ไสล่ะนี่โอ้ยนี่เด็กพอแล้ว ว้า อ้าวเร็วๆมายังลุง เอาอีหลีละเด้อ อ้าวมีผู้ใดปิดไฟบ่นั่นน่ะ อย่าหัวอีปอบ
ก็ต้องเฮ็ดแบบหยุด เอาเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ได้
กูสิตามเอาชีวิตสู